ก็เริ่มแรกเลยนะคะ มาจากเด็กที่ไม่พูดเลย พัฒนาการช้า เพราะว่าน้องก็เข้าสองขวบแล้วเนาะก็คือจะแบบไม่บอกต้องการอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่เรียกพ่อไม่เรียกแม่
ที่มาก็คือมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็น้องพูดตามพูดตามแม่อย่างสมมติแม่พูดอะไรเขาก็จะพูดตาม
ที่ตอนแรกคือน้องไม่พูดเลย อายุเริ่มสองขวบเด็กคนอื่นเริ่มพูดบ้างได้แล้ว แต่ว่าน้องมังกรเนี่ยไม่พูดใช้เป็นภาษาภาษามือชี้สิ่งที่ต้องการลูกกลับมาเรียนที่นี่เหมือนกัน ก็เลยพาพามาศึกษากับครูของที่นี่ดูก็คือ test เลยมาถึงก็ test เลยว่าน้องอ่ะเป็นยังไงบ้างก็คือพัฒนาการอ่ะได้ตามทุกอย่างตามเกณฑ์แต่ติดเรื่องที่การสื่อสารก็คือน้องไม่ยอมพูดออกมา
ที่นี่คุณครูใจดีมากค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เครียดค่ะ เรียนสนุกค่ะ เด็กๆชอบมาทุกคนแนะนำแนะนำที่นี่เลยค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับพัฒนาการของน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะคะก็อยากให้ที่นี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่จะมาเพราะว่ามาแล้วก็รับรองว่าไม่ผิดหวังอะค่ะคุณครูมีความใส่ใจนักเรียนทุกคนเลยอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างดูแล้วค่อนข้างจะมีมาตรฐาน